ครับ สวนน้อมไทยศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้าน วัดจุฬามณีในนี้ก็เป็นเป็นต้นไม้
ตรงนู้นเหรอตรงไหนอ่ะ ไปฉี่ตรงไหน
เออ นี่ก็เป็นการจัดสวน ไม้ประดับนะครับที่ร้าน ร้านอาหารภายในครอบครัวเนาะก็สวยสวย สวยสวยจัดได้สวยงาม สับปะรดสีนะครับ
ไปนู่นจ้ะไปหลงลูกพาน้อง
นี่ก็ว่านเสน่ห์จันแดง ว่านพวกนี้จะชอบที่ร่มลำไรนะครับเนี่ย ถ้าได้ร่มลำไรเนี่ยสวย แต่เลี้ยงง่ายอันนี้เลี้ยงง่าย แต่ถ้าเป็น เสน่ห์จันขาวก็จะเลี้ยงยาก ต้องคนเลี้ยงขึ้นจริงๆ อันนี้ว่านหางช้าง ลิ้นมังกร มีดอกด้วย นี่ก็เศรษฐีเรือนนอกนะครับเศรษฐีเรือนนอกก็จะขอบก็จะอยู่ด้านนอกเนาะขอบขาวถ้าขอบขาวอยู่ข้างในก็เศรษฐีเรือนใน มีสองอย่าง ต้นลำไยมะม่วง <laughs> นี่ก็เป็นพวกเขียวหมื่นปีเยอะเลยครับ ข้างบนก็เป็นเฟิร์น โอ้มีว่านโอ้นี่ไงว่าน ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์ขาวเลี้ยงยาก <laughs> โอ้ ต้นกำลังสวยเลยเสน่ห์จันทร์เขียวจันทร์ขาว จันทร์มหาโพธิ์ อยู่นี่เลยข้างล่างเสน่ห์จันทร์เขียว อันนั้นผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นี่เสน่ห์เรือนนอกเสน่ห์นอกสวยๆ อืม สวย ว่านเยอะ สวย อันนี้ยังใส่แพงมั้งครับเนี่ยเนาะ ใส่หลายตังค์ อ่าแป๊บนึง ใส่ต้นไม้ก่อน อันนี้ว่านอันนี้ว่านขุนแผนมั้งครับเนาะ
ต้องถามคุณหน่อยว่าขุนแผนใช่ไหมแม่
ขุนแผน
ตาคูขุนแผนค่ะแต่เป็นเสน่ห์นางพิมพ์หรือไงเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอครับ อ๋อคุณเสน่ห์พิมพ์
โต๊ะหก
สวย